สวัสดีครับอยู่ผม joker515 ครับโอเคมาตามคำเรียกร้องครับ Slither 5ตัวครับจะเกรียนขนาดไหนครับ ในแมตช์ที่ฮีโร่ซ้ำกันได้ฮะ ผมก็เล่นตัวนี้นะโอเคมี double ฮะ จัดไปฮะเจอดีลินที่เลนกลางฮะดีลินมี regen เวล6ด้วยครับมี ulti หรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมตัดมาทีที่4ฮะเพราะเกมนี้ก็ไม่ได้ยาวมาก slow หนึ่งทีนะก็ตี double นะตีทีนึงโอ้โหเจอ ulti ฮะสไลด์ไม่สไลด์ยังไม่ตายฮะ ยังไงเพื่อนช่วย slow ฮะ ตายเนี่ยฮะเจอพิษติดพิษตายไม่ใช่เจองูตีตาย มันเป็นงูหรือว่า <laughs> มันเป็นต้นไม้ครับ เดี๋ยวดูกัน มันเป็นต้นไม้นะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ มาดูเลนบนฮะโอ้โหแม่งสายปากฮะสายเขียวรักธรรมชาติ <laughs> โอ้โหนี่โคนอสนี่ <laughs> ผมไปเลนล่างนะ ก็คือเลนล่างก็ มีฟิงค์กับนินจาฮะที่เป็นฮีโร่ตีไกลทั้งสองตัวครับ มันก็เลย ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันก็เลยเนี่ย โจมตีไองูได้นะฮะมันก็ไม่ได้กดเท่าไหร่ครับมันฆ่างูได้มันก็ได้ตังค์ด้วย แต่เลนบนตัดไปที่โคนอนฮะ <laughs> เรียกว่ากดเลนโคตรกดเลนเลยดีกว่า ของมานี่ฮะมา ใครอยากเห็นตัวอะไรก็ request มาครับ ทำได้ก็เดี๋ยวทำให้ฮะ ผมเอามาเป็นรีมานาครับก็ออกมารีเพื่อนครับ เลนกลางโดนแล้วฮะ ulti ยังไงรอดไม่รอดรอดไม่รอดตายครับ สกอร์ 2-2 เท่าครับ เห็นไหมครับฟินมันยิงไกลครับมันยิงเกินระยะงูเราครับนี่ slow ฮะ เนินเนิบโอ้โหพี่ไอ้ฟินพุ มา เดี๋ยวเจอกันนะฮะ โอ้โหเลนบนนี่โคนอสโดน <laughs> โคนอสเองทำไรวะ เองโดมแล้วก็วิ่งหนี นะถ้าไอ้งูฉกเนี่ยมันจะเพิ่มชาร์จของ debuff ของพิษครับก็ ถ้าใครเจอมันเนี่ยถ้าเจอมัน ulti แล้วก็อย่าไปให้งูฉกครับ คือ ปล่อยงูฉกเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ตายครับ ปกตินี่ถ้าตัวเดียวมันก็เป็นฮีโร่ที่น่ารำคาญสุดๆแล้วฮะถ้าให้ผมเปรียบเทียบ ฮีโร่ที่น่ารำคาญเนี่ยผมว่า Slither ติดอยู่ใน top 5นะ แล้วนี่แม่งมี5ตัวครับแม่งจะแบบน่ารำคาญขนาดไหน ยังไง ได้ไปแล้วนี่สโลนี่ ปล่อยพิษแล้วพยายามให้ อันนี้ตีฮะ จะได้เพิ่มชาร์จครับเพื่อนเรามาแก๊งเลนกลางปล่อยพิษไปหนึ่งทีตีทีอีกทีหนึ่งไม่รอดผมอยู่นี่ครับปล่อยงูไปครับให้ฉกฟิตเจอกันตีแล้วครับ เรียบร้อยสแมักดาผมได้คิว ก็เกรียนจริงๆครับ ดีว่ายังมีฮีโร่ตีไกลอยู่ กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4เป็นฮีโร่ตีไกล4ตัวครับ ตีใกล้ตัวหนึ่งครับโอ้โหถ้าเป็นฮีโร่ตีใกล้เยอะนี่บอกเลยฮะเดินมาไม่ได้นี่ฮะ <laughs> เริ่มฮะเริ่มทำการ ปักงู ก็คลิปขำๆนะฮะอย่าไปซีเรียส สร้างมาเล่นกันขำๆ แต่ก่อนในแรกๆครับพี่ผมโคตรชอบพี่เลยคลิปพี่แม่งโคตรสาระ <laughs> หลังๆแม่งโอ้ไร้สาระทั้งนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสาระกันสักนิดสักหน่อยฮะตอนนี้เรามาเกรียนก่อนโอ้โห โอเค เลนบนก็ ทีมนู้นดันเลนบนนะฮะไม่กันปล่อยฟินมากันคนเดียวอ้าวไม่กันก็ไม่กันดิ มา จะแข่งกันดันป้อมก็เอาครับ นี่ไงปล่อยงูคนละตัวสองตัวฮะ ดู damage งูแต่ละตัวอยู่ที่40ครับก็10ตัว400ถามว่าเจ็บไหมก็นี่มันกี่ตัวละ <laughs> เข้ามาก็ฉกเจ็บพอสมควรนะครับ มันอาจจะหักลบเกาะอาจจะฉกไม่ถึงฮะแล้วแต่บางตัวครับว่าใครอัพเท่าไหร่ damage อยู่ที่30 40ดูฟินนี่ <laughs> โอ้ แตก พูทำอะไรต้นไม้ไม่ได้เอ้ยงู พูไม่ทำ damage กับงูครับ ทางนู้นก็ยังทีมยังไม่กลับมากันฮะดูดิยังเกรียนอ่ะใครจะกล้าเดินเข้ามามีแต่ดงงู นี่คือความเกรียนของ Slither 5ตัวครับ ถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันอาจจะยังไม่เท่าไหร่ครับถ้าฮีโร่ไหนมันมีหลายๆตัวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการเกรียนขึ้นมาได้ มันเขาก็เลยต้องจำกัดจำนวนฮีโร่ให้มี แมตช์ละ1ตัวเท่านั้นไงนี่ไงเจอพิษไม่น่ารอดนะครับเดินออกทางนู้นก็พิษทางนี้ก็พิษ อะดรีลีนตายฮะ ตัวอื่นไม่น่าจะรอดนะถ้าเข้ามาเจองูฉกเนี่ย เราดูดีนินจาเนี่ยนินจารอดไม่รอดนินจารอดอยู่ฮะชาร์จขึ้นมาเยอะดูโคนอสมาเมดอนตายครับ โคนอสเข้าไม่ได้อะดูดีเจองูฉกจะตายแล้วโคนอส ชาร์จปาไป17วิ ก็ดันต่อฮะเกมนี้ต้องรีบจบปล่อยยื้อไปนี่มีชูกินเฮดนี่ <laughs> จะสับกันตีนแตกครับฟินเกอร์นี่จะวิ่งกันไม่ทัน ตัวผมอยู่ไหนกลับบ้านนะกลับบ้าน นินจามันดึงเชือกเจ๊สองทีดีๆนะปล่อย skill 2ยังไงตายไปครับโอ้โหยังได้อยู่ฝั่งโน้น นี่ปล่อยงูไปให้ฉก สโลกันเรียบร้อยฮะเจองูฉกตาย ไม่น่ารอด รอดยากครับ <laughs> เอาตายนินจาก็ตายครับ เนี่ยเจอฟินซูม นี่ใครวะเนี่ยไม่รู้ว่าใครนะ มา เดี๋ยวผมก็อยู่นี่โอ้โหโคนอสมาโดมายังไงนี่ตีอยู่สองทีให้ฟินยิงนี่ปล่อยพิษนะเจอพิษไปไม่น่ารอดโคนอสอาพิษอีกที เดินนี่อยู่ฮะ เรียบร้อยโคนอสตายครับมาเมดอนก็ไม่น่ารอดละตาย ของก็เน้น3ฮะเอาไว้ ปักงู อันดีลีนมายังไง ไม่กล้าเข้า ยืนงงในดงตีน <laughs> ยืนงงในดงงูเลยทีนี้ อดีลีนอยู่นี่ครับนี่สโลคนละทีสโลคนละทีสไลด์มายังไงไม่น่ารอดเรียบร้อยผมได้คิวนะผมคิวไว้3แล้วยังไม่ตายเลย10ก็ได้บาแลกข้างหนึ่งนาทีที่9นะถือว่าไวครับ <laughs> ไปงู เฮ้ยอะไรอ่ะดูมาไม่ดอนดูของดิ ผมใส่จะโดนกดดูดิดูดิดูดิเรียบร้อย ผมเอาเป็นอะไร Energizer ครับเอาไว้วิ่งไวๆฮะ ก็เราไม่ต้องการ damage นะเรามีแค่งูก็พอครับตอนนี้ เอาของมาซับเพื่อนดีกว่าครับ มาดิโอ้โห ดีลีนมาตียังไงครับยังไงสไลด์มาตายหายวับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจอพิษไปครับ โอ้โห ulti ไม่โดนใครเลยพิษกู ฟินมาฟินจะซูมฟิน <laughs> จะซูมเจองูตีฮะวิ่งอะเจองูตีต้องวิ่งฮะ ฟินทำไร เอานี่นินจาตัวปลอมมาไอ้โคนอสมายังไง โคนอสมาแล้วป้อมแตกไหมป้อมแตกไหมโอ้โหเจองูฉกอย่างเดียวเนี่ยยังไม่โดนอะไรเลย โคนอสเข้าไปเข้านอสยังไง ดีลิงเกอร์ skill 2ครับยังไงสไลด์เรียบร้อยตายฮะทีมเราก็ตาย ไอ้โคนอส <laughs> โคนอสเองทำอะไรวะเองโดมทำไม โอ้โคนอสโดมเจองูฉกตายครับ โอ้ผมว่าเกรียนจริงครับ มา เรียบร้อย ปลาแรกแตกไป2ทางฮะ ก็จะคอนก็ยังคอนไม่ได้ฮะเป็นผมผมก็คอนครับไม่ได้กลัวนะรำคาญ <laughs> เจออย่างนี้โคตรรำคาญเจอตัวเดียวก็รำคาญแล้วนะ โอเคผมกลับบ้านเติมเลือดเติมมานะเดี๋ยวตามมาซ้อนเพื่อนนะครับ มาดูสกอร์ดูของกันดีกว่าฮะ ผมตัวไหนวะเนี่ยผมตัวนี้ครับ เคก็ คิวไป3ยังไม่ตายเลยครับ คนหนึ่งคิว35ฝั่งนี้โอ้โห <laughs> มาไม่ดอนนี่ขวดเลือดอันหนึ่งครับกับอันนี้อันหนึ่ง ที่เหลือก็ประมาณนั้นโอ้โหดีลิงเก็บไป5ครับได้อยู่แต่ออกเขียวมาทำไมไม่รู้ครับ เวลากดเขียวก็จะโดน ลดเกาะเวทไป 5.5 หน่วยครับ ก็โดนพิษแรงขึ้นนะฮะ เพราะว่าตานี้ก็ไม่น่าตายเพราะการโดนตีผมว่าน่าจะตายเพราะโดนพิษมากกว่า น่าจะตายเพราะ damage เวทฮะนี่ฮะยังไง เจอพิษกันรัวๆฮะ ยังไงก็ไม่รอดนะนี่ไงโอ้โหสไลด์หนีฮะโอ้โหเจอพิษยัดตายฮะดีเรียบร้อยผมได้คิว
แม้ความตาย ก็มิอาจ
ถึงฝั่งนู้นจะคิวSlither ได้สักตัวนะฮะแต่ว่า อยู่ในดงงูก็ไม่มีใครรอดนะ เอาปักวอร์ดตรงนี้ฮะ มาเมดอนยังไง นี่สโล คนละทีสโลคนละทีฮะปักงู เพิ่มชาร์จไม่รอดนะมาเมดอนฟินโดนพิษไป โหคิวกันในบ้านเลยนะบ่อน้ำนะฮะผมตอนนี้นะนี่หิวไงหิวหิวไงหิวโอ้โหตาย เลือดเด้งไหมอะ ปกติถ้าหลักการทำงานของบ่อน้ำเนี่ยถ้ามันยังโดน damage อยู่ครับเลือดมันก็จะไม่เด้งนะ แต่เมื่อกี้ถ้า damage พิษแบบนี้เมื่อกี้ทำไมมันเด้งก็ไม่รู้ แต่ถ้าโดนแบบ ulti หลอดมาเงี้ยเลือดจะไม่เด้งครับ นี่สโลว์คูยังเนิร์ดคนเอามาโดมยังไงตีสองทีอะตีไม่เข้าเลย <laughs> เจอพิษ โดนตีโอ้โหฟินมีชูเกนเฮดแล้วครับเอาเลยเอาเรื่องใหม่ละยังไงยังไงโอ้โหดีลีเก็บไป2อยู่นี่อยู่นี่ดีลีอยู่นี่โอ้โหสไลด์โอ้โหขออภัยไม่ทัน โหดีลีนเก็บไป3ครับเมื่อกี้นี้ ดีลีนได้อยู่ฮะ เอาว่าไงฮะฟินมีชูกินเฮดแล้ว ออกมาชิ้นแรกเลยอะ <laughs> คือไม่ไหวไงต้องชิ้นแรกไง มีคน request บอกไนท์ฮาว5ตัวผมว่าฝั่งนู้นแม่งคงออกอายมาชิ้นแรกอะไม่เป็นไรฮะอยากดูเดี๋ยวเล่นให้ดูครับ ผมว่าไนท์โคเด็กน่าจะหานะเพราะว่ามันใช้ item ไม่เห็นตัวก็คือ <laughs> ช็อตกันแบบไม่เห็นตัวโอเคเดี๋ยวจะไว้ทำให้ดูครับ มา หน่อยดอนไม่มีของฮะเดี๋ยวสโลว์ไปคนละทีก็ไม่น่ารอดดีเดินมายังไง skill 2ไม่รู้บวกได้ไหนดีครับตายแล้วมาไม่ดอนนินจามาดึงโจเจี๊ยกดเขียวฟินซุ่มตายไป นี่ไงดีลีนยังเอาครับโอ้โหโดนนะฮะ นี่สโลว์ฮะ นี่งูฉกคนละทีสองที น่าจะจมฮะเดี๋ยวไปอะไรอีกทางเดียวดูดิโอ้โห งูฉกโคตรแรงครับนี่ไง หลายๆตัวมันก็เป็น damage เหมือนกันฟินตูมตายไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะแล้วผมซื้อเกิดกันมาเลย เพราะว่ามันก็ชนะแล้วฮะเนี่ยฮะซื้อเกิดมาเลย ไม่ไงคิวยันบ่อน้ำครับคิวยันบ่อน้ำ หมดฟินตูมโอ้โหไม่ตายนี่เปิดพิษไปฮะ สลงสาโลโคนอสมาโดมมาโดมวิ่งหนีโดมแล้ววิ่งหนี โอ้โหงูฉกโคตรแรงครับเนี่ยมาไม่ต้องตายครับโอ้โหเจองูฉกตาย ดูดิดูดิดีลีรอดไม่รอดนะยืนงงในดงงูยืนงงในดงงูไม่รอดเจอสไลด์ติดพิษตายแน่นอนเรียบร้อย โอเคฮะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไปนะครับจบ โอ้โห เรียบร้อย